ต่อไปนะคะก็จะเป็นปุ่มสุดท้ายในหมวดที่สองแล้วค่ะ ก็คือปุ่ม i นะคะ ก็คือปุ่มกลมๆบริเวณตรงนี้ค่ะ ซึ่งจะบอกเลยว่าปุ่ม i เนี่ยเป็นปุ่มเพิ่มเติมในการใช้งานต่างๆ หรือว่าปุ่มตั้งค่าค่ะในการใช้งานต่างๆ ซึ่งตัวนี้เป็นปุ่มที่แอบซ่อนฟังก์ชันไว้อะค่ะ ก็คือเวลาที่เราจะใช้งานแปลว่าเราต้องใช้ปากกาค่ะ แตะที่ปุ่ม i ก่อนหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะ ก็จะมีลักษณะค่ะโชว์ขึ้นมาหลายๆอีกฟังก์ชันหรืออีกหลายๆปุ่มเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันทีละปุ่มเลยค่ะ เดี๋ยวชนขออนุญาตไปเลือกลายอื่นก่อนนะคะ จะได้เห็น ปุ่มขึ้นมาค่อนข้างจะครบทุกปุ่มก่อนค่ะ ปุ่มแรกนะคะ ปุ่มนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มกำหนด ก็เรียกว่าจะเป็นปุ่มเลือกกำหนดลายเย็บว่าเราต้องการลายเย็บเนี้ยค่ะ กี่ชุด ถ้าสมมุติชนอยากได้ลายสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ แค่หนึ่งลายชนกดตัวนี้หนึ่งครั้ง เห็นไหมคะ ลายก็จะ ให้เราเย็บออกมาค่ะหนึ่งลายแล้วจักรก็จะหยุดเองอัตโนมัติ แต่ถ้าชนอยากได้ลายนี้สองลายค่ะ ชนก็กดปุ่มตัวนี้ ให้ขึ้นเป็นเลขสอง จักรอะค่ะเขาก็จะกำหนดลายเย็บนะคะในรูปสามเหลี่ยมตรงนี้หรือว่าลายเย็บตกแต่งลายนี้ค่ะ ออกมาแค่สองลาย หรือว่าสองชุดแค่นั้นเอง ฉะนั้นนะคะปุ่มนี้เป็นปุ่มกำหนดลายเย็บนะคะ ลองลองลองกดปุ่มแล้วลองเลือกลายดูนะคะ ว่าเราอยากได้อย่างบางคนเนี่ยเขาอยากได้เป็นตัวอักษรตัวเดียวอย่างนี้ค่ะเขาก็สามารถที่จะกำหนดได้ อ่ะดูนะคะ ถ้าเราอยากได้หมวดนะคะในตัวอักษร เช่นตัว A ตัวเดียวนะคะ แล้วเรากดตัวนี้ค่ะ เข้าไปแล้วเลือกหนึ่งเห็นไหมคะ เราจะได้ตัว A ตัวเดียวแบบนี้ อันนี้งงไหมคะอันนี้สองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวอย่างนี้ค่ะ เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นปุ่มที่สองอ่ะเดี๋ยวชนขอไปเลือกลายใหม่ก่อนนะคะ ปุ่มที่สองนะคะ เราเรียกว่าปุ่มยืดลายค่ะ ปุ่มนี้จะบอกเลยสำหรับคนที่ชอบลายอะค่ะ แบบลักษณะแบบยาวๆ กว้างๆ หรือว่าลายที่มันใหญ่เป็นพิเศษอะค่ะ ใช้ปุ่มนี้นะคะ กดหนึ่งครั้งปุ๊บ เห็นไหมคะ เราสามารถที่จะปรับอะค่ะ เป็นความถี่ห่างความกว้างแคบได้ จะใช้ตัวนี้นะคะ กดบวก เห็นลายไหมคะ ลายก็จะโดนยืดออกไปค่ะ เป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ลบไหมคะ ถ้าตัวนี้นะคะก็จะเป็นการขยายความถี่ห่างของลายค่ะ นี่อันนี้คือค่ามาตรฐานเดิมนะคะ อันนี้คือค่ามาตรฐานเดิม อันนี้คือลายจะมีขนาดแค่นี้ แต่พอเราเมื่อไหร่ที่เราปรับตั้งค่าในการยืดลายอะค่ะ เราจะเห็นลายอะค่ะ เขาจะยาวขึ้น แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็สำหรับท่านใดนะคะที่ชอบลายใหญ่ๆ หรือว่าลายที่มีลักษณะความกว้างหรือความยาวเป็นพิเศษ ก็ลองใช้ปุ่มยืดลายตัวนี้ดูนะคะ ปุ่มต่อไปค่ะ ก็จะเป็นปุ่มกลับลายซ้ายขวานะคะ ง่ายๆ ก็คือตัวเนี้ยเห็นลายไหมคะ ตอนนี้ลายมันจะหันมาด้านขวามือใช่ไหมคะ พอชนกดปุ๊บ เห็นลายเนาะ ลายอะค่ะ มันก็จะโดนพลิกไปอยู่ด้านซ้ายมือแค่นั้นเองค่ะ ตัวนี้ก็เวลาที่เราส่งผ้าบางทีเราไม่สะดวกส่งด้านนี้ค่ะ แต่เราต้องการให้ลายมันอยู่ฝั่งเนี้ย เราก็สามารถใช้ปุ่มกลับลายตัวนี้เป็นการส่งผ้าแทนได้นะคะ ปุ่มต่อไปนะคะก็จะเป็นปุ่มกลับลายบนล่างค่ะ ซึ่งเดี๋ยวชนไปเลือกลายใหม่ก่อนนะคะ เพราะว่าลายนี้มันกลับได้เฉพาะลายซ้ายขวาเนาะ มันจะมองไม่เห็นนะคะ เหลี่ยมเหลี่ยมด้านบน พอจนกดปุ่มปุ๊บเห็นไหมคะเขาจะกลับลายบนล่างให้เราค่ะ ปุ่มต่อไปนะคะก็จะเป็นปุ่มปรับ balance ลายค่ะ ซึ่งจะบอกเลยว่าปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่มที่มีประโยชน์เช่นกันค่ะ ก็คือเราจะเห็นลักษณะของตัวเนื้อผ้านะคะ อยู่ด้านหลังแล้วก็ตัวลายอยู่ด้านบน ตัวนี้เราจะเห็นความหนาแน่นของลายค่ะ ว่าเวลาเราเย็บลงไปบนเนื้อผ้าค่ะ ลายเขาจะมีความถี่ห่างประมาณไหนนะคะ เราก็สามารถปรับเห็นไหมคะ เพื่อจะให้ลายอะค่ะ เขาจะมีความหนาแน่นเห็นไหมคะ จะได้เห็นตัวร่องของตัวเนื้อผ้าค่ะ น้อยลงแค่นั้นเอง มาปุ่มต่อไปนะคะ ก็จะเป็นปุ่มนะคะ เป็นรูปถังขยะ แต่ก่อนที่จะมาปุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวชนขอผสมลายก่อน หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็กดปุ่ม I เข้ามาค่ะ เราก็จะเห็นรูปถังขยะนะคะ บริเวณตรงนี้ใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะใช้รูปถังขยะตรงนี้ค่ะ หรือว่าใช้ปุ่มฟังก์ชันตรงนี้ลบลายนะคะ ในหมวดของการผสมลายได้ เช่นถ้าชนผสม อย่างเลขหกผิดอย่างนี้ค่ะ ชนก็กดปุ่มถังขยะหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะ เลขหกก็จะหายไป อย่างถ้าเราผสมลายไหนผิดหรือเราไม่ต้องการลายไหนที่เราผสมไว้ค่ะ เราก็สามารถเลือกนะคะ ให้เป็นตัวสีน้ำเงิน แล้วก็มากดปุ่มถังขยะก่อน ปุ่มต่อไปนะคะ ก็จะเป็นปุ่ม กำหนดชุดลายเย็บนะคะ อย่างถ้าชนจะเย็บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ที่ชนได้ผสมไว้ค่ะ เย็บแค่หนึ่งชุด ชนก็กดปุ่มนี้ค่ะหนึ่งครั้ง ลายที่เย็บออกมาก็จะเป็นแค่หนึ่งชุดก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แค่นั้นเลย จะไม่เป็นการเย็บต่อลายออกมาเรื่อยๆค่ะ ปุ่มต่อไปนะคะ เป็นปุ่มผูกปมด้าย ก็ใช้เช่นเดียวกับปุ่มแรกที่ชนสอนไปอะค่ะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกดปุ่มผูกปมด้ายไว้ ลายก็จะจบในหมวด หนึ่งลายเย็บหรือหนึ่งชุดเย็บ แล้วเขาก็จะผูกปมด้ายให้อัตโนมัติค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ เดี๋ยวชนขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ออกไปก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เวลาเคลียร์ก็สามารถเคลียร์ได้ทีละหนึ่งชุดเหมือนกันค่ะ กดปุ่ม I เข้ามานะคะ เห็นแถบด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัว ลูกศรที่เป็นการย้อนกลับตรงนี้ค่ะ แปลว่าเวลาชนเย็บอะค่ะ จนต้องการให้จักรอะค่ะ มันวิ่งเห็นไหมคะ โดยการเย็บ ของลายเย็บลายนี้ค่ะ ถอยหลังไปด้านหลังตัวจักร ปกติเนี่ยถ้าเราไม่กดเห็นไหมคะ เวลาเราเย็บมาเนี่ยจักรมันก็จะวิ่งด้านหน้ามาเรื่อยๆ แต่ถ้าชนกดปุ่มนี้หนึ่งครั้งอะค่ะ จักรเขาจะวิ่งถอยหลังของลายนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆเลย อันนี้ก็เป็นการเย็บอะค่ะ ย้อนกลับของลายนะคะ ปุ่มต่อไปนะคะก็จะเป็นปุ่มเย็บตะเข็บเพิ่มความหนาของลายค่ะ ก็คือถ้าชนกดปุ่มนี้ไว้นะคะ ลายเย็บอะค่ะก็จะออกมาหนาแน่นขึ้นนะคะ ก็ลองกดปุ่มแล้วลองเย็บดูนะคะ ถ้าเรากดออกมาอย่างนี้เห็นไหมคะ ลายเย็บก็จะออกมาเป็นค่าความหนาแน่นปกติค่ะ ส่วนในหมวดที่ชนได้สอนไปนะคะ ก็คือทั้งหมดนี้จะแอบซ่อนอยู่ในปุ่ม i นะคะ กดหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะ ฟังก์ชันต่างๆก็จะโชว์ขึ้น ตรงบริเวณนี้นะคะ ซึ่งจะบอกเลยว่าฟังก์ชันในปุ่มของปุ่ม i ตรงนี้ค่ะ มีประโยชน์มากๆ ยังไงอะค่ะ ก็ลองเลือกลายนะคะ แล้วก็ลองอาเข้ามาตั้งค่าในปุ่ม i ตรงนี้ตามที่ชนได้สอนกันไว้นะคะ รับรองว่าใช้ไม่ยากค่ะ